Carry ต้องดูแลตัวเองนะรู้เปล่านี่เป็น mage สาวถือเคียว มานี่ อีกข้างหลังมันเข้ามันล้วงโดนล้วงกูโดนล้วงโอเค อ๋อไม่มี skill เลย ว้าวไม่ถึงโถ่ยมือลั่น เอามันมา มานี่อีสันดานจะไปไหนเอ่ย สับสับสับหมู สับหมูโอเค เมกาปะเมกาปะ เมกาปะเมกาหวานหวานไม่เอาอ่ะมันเร็วเกินไปอ่ะไม่เอาอ่ะยังไม่ได้คลิปเลยไม่เอา ไม่เห็นไม่เล่น แก๊งหลุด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 ว้ายกูแกล้งไม่ได้แล้วช่วยกูด้วยกูไม่มีใครกับกูได้วิ่งวิ่งสีแฮมทาโร่ เฮ้ยเอ้ยอย่านะอย่านะหมุนติว กันแม่ เอาแล้วไง อุ้ย ภาคไทยด้วยก้มหัวให้ข้ามีสองความหมาย <laughs> มีสองความหมายอะน่ากลัวไอ้พวกคนบาปแล้วคือใครออกแบบรองเท้าให้แม่สาบานว่าใส่ได้กูสงสารนิ้วมากเลยเนี่ยคือนิ้วต้องแบบงอขนาดไหนอย่าหาแบบว่าคอสเพย์นะคะตัวนี้คอสเพย์ทีนี่คือแบบว่าเล็บก็คือเล็บขบทันทีแต่เสียงไทยด้วยนะว่าไปทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์วะดูนะ เฮ้ยเปลี่ยนเว้ยว่าไป skin 299เดี๋ยวก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะถือว่าแบบว่าใจดีอยู่มาดิเว้ยมาดิเว้ยเดี๋ยวก่อนอมตะอมตะแป๊บนึง โอเค พูดมากจังเลยอ่ะพอเป็นภาคไทยแล้วพูดมากเอาคุ้มแล้วพูดอะไรก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนพูดอยู่ในโอ่งเมื่อกี้ดูนะ skill หนึ่ง โอ้ยจันด้านี่ เฮ้ย อ๋อ อย่าเพิ่งดิ มีความเป็นแบบว่าโอ้ยนี่มึงจะเอากูใช่ไหม ได้ดอกได้ได้จันดานนี่ เออ สวยสวยอยู่ คุ้มสำหรับ299ต่อไป skill เกี่ยวหอย เกี่ยวหอยมาเชือด อุ้ยอุ้ย ใครล่วงเกินค่าผู้นั้นต้องตาย มึงอย่าไปล่วงเกินเขามึงดูหนิงหนึ่งแกชากเขามันเนี่ย มึงอย่าไปล่วงเกินเขาอีจันดาน มีความแบบว่า AI Vespa โอ๊ย ดูดิมีความ feel แบบว่าสีน้ำเงินกาแล็กซี่ นี่ นี่ ต่อไปก็ปล่อยกลิ่นปลาเค็ม
จะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว
ข้าจะใช้เลือดของข้าของเจ้ามาชำระล้างเคียว แล้วมันเรียกว่าชำระยังไงวะมันก็สกปรกกว่าเดิมดิ นี่มาชำระหน่อย ปล่อยกลิ่นปลาเค็ม อุ๊ย จงเผชิญหน้ากับความกลัว Let them no fear ใช่ปะคนละเกม เฮ้ยสวยนะ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> สรรหาจะพูดเก่งจังเลยอะ skin มีความแบบว่าดูห้าวๆแต่ทำไมเอฟเฟกต์มันดูเป็นแบบกาแล็กซี่วะหรือเป็นแม่หมอวะ feel เหมือนแบบว่าแม่หมอจินปะมีความเป็น feel แบบว่าหมอดูแม่หมอ มึงจะไปไหนดอกทองเนี่ยมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนมึงรู้จักเบเบดไหมมึงรู้จักไหมเต่าขนองอะมังกรฟ้ามึงรู้จักไหมมึงจะไปไหน มันหลายครั้งกันไปแล้วมึงอะ มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน ไปไหน มึงตื่นขึ้นมา มึงหยุดการกระทำที่เป็นบาปเดี๋ยวนี้ มึงรู้จักแม่สาวอียิปต์ไหม อ๋อ มึงรู้ไหมการทำให้คนอื่นชะงักมันน่ารำคาญมันน่ารำคาญชะงักอยู่นั่นแหละอีดอกซีซีเยอะหรือไงฮะฮะ ฮะ ตายซะ ดอกทองดิอ๋อ ก็มีความรู้สึกว่า skin น่ะ คุ้มนะคุ้มกับราคา299เพราะว่ามันเปลี่ยน effect skill ด้วยแล้วก็มีความเป็นแบบเหมือนแม่หมออียิปต์อะไรเงี้ยเพราะว่าดูทรงมันเหมือนแบบมีสัญลักษณ์ rune บ้าเมื่อกี้ตอนใช้ ulti นะตอนแรกคิดว่ากาแล็กซี่ก็งงว่าทำไมแบบแต่งตัวไม่เข้าทีมเลย ฉันจะเล่นมีนานอนหรือยังลูกอ้าวแบนกันสิแล้วมึงจะแบนมีนาทำไมล่ะอีจันด้าดิเอาออกไปเลิกแกงก่อนแบนเฮเลนสาวบ้านยางไปนู่นไปเฉลยให้เขารู้ว่าจะเล่นมีนะแบนนี้ออกไปเดี๋ยวมันจะยิงเราแบนออกไป จะแบนกวางทำไมล่ะมันน่ากลัวบ้างสิกี่ขามัน carry บางยิงที่ไส้แตกไปลกมาไส้ทะลักไปอีกหา
อย่าพูดมาก แน่จริงก็เข้ามา
หล่อนจะพูดมากอีมีนะอีดอกขโมยช่องกูเก่งจังเลยมึงนี่ ใครสอนบล็อกตาวะ <laughs> บล็อกตาบ่าได้เลยที่หลังนะถ้าอยากสวยนะลองไปถามอีพวกนู่นดูอีพวกที่มี skin นะมันบล็อกตายังไงอีพวก skin แพงๆเนี่ยเข้าใจมีนะ มีนะ นอนยังลูก โอ้ยอะไรล่ะอะไร อะไรเอ่ยนี่เดี๋ยวฟาดให้เคียวฉันใหญ่กว่าอย่านะอย่านะอย่ามันเล่นให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครใครล่วงเกินค่าโอ๊ย อยากตายเหรอให้ข้างข่าว เอา <laughs> ผิดเลนแป๊บนึง นึกว่าเป็นเมดหยุดนะหยุดโอ๊ยบอกให้หยุดยังไงล่ะ ฟาด ฟาดยิงกูเลยยิงอีกยิงอีกยิงอีกเอาอีกยิงอีกจะดูดเลือดยิงอีกหมุนติ้วหมุนติ้วอีกทีอีกทีนะมันจะตายได้กี่ดอก กลับมานี่ ตายโอเคสวยงามมากอย่ามามั่นอย่ามันมั่นเวทนกเราเดี๋ยวเวทไปเลย อะไรอะไรอะไรกูกระชากหอยแล้วเดี๋ยว มานี่มานี่ เร็วเร็วเดี๋ยวเอามันมาเอามันนะเอามันไหมเอามันไหมเอาสิเอาดิโว้ยเอามันไหมเอาหน่อยเอาหน่อยเอามันไหมกูไปแล้วอีกทีเดียวเองคิกนี่ลาก่อนโดนแดกแล้วอีดอก ดูไว้ซะเมดต้องมีคนเดียวเท่านั้นในเกมตรงกลางอีดอกมีเรื่องกันแล้วนะสงครามโลกครั้งที่8ไปแล้วจัดการเองหนูจัดการเองแม่ หยุดค่ะ ยิงกูเลยโอ๊ยกูเหวี่ยงกูไปไหนเลยนี่ตัวเท่าโอ๊ยตัวกูใหญ่นะอีดอกมาเหวี่ยงกูได้ไงเนี่ย กูตามนะกูตามกูเอาไอ้นี่ก่อนกูเอาไอ้นี่ก่อนกูเอาไอ้นี่ก่อน ไปอีช้างนั่นน่ะตายยังโอเคตายแล้ว มันไส้เอาคลิปด้วยเดี๋ยวเอาไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นกันไอ้นั่นกัน พร้อม มีนะนอนหรือยังลูกแม่อยากรบกวนยืมเงิน200ค่ะแม่จะไปดื่มเบียร์อ๋อช่วยด้วย นี่แน่อ่ะ มีนานอนหรือยังลูกแม่อยากรบกวนยืมเงิน200ค่ะแม่จะไปดื่มเบียร์ต่อค่ะคุณลูกแต่คุณแม่มีแค่200ไม่อยากดื่มทั้ง3ขวดเงี้ยค่ะพรุ่งนี้คุณแม่เต้นแรงเต้นกาเสร็จได้รับค่าจ้างจากพี่น้ำหวานคุณแม่จะโอนคืนให้ทันทีเลยจ้า มีนะหลับเลยอ๋อกูเนี่ยหลับกูเนี่ยหลับหลับแน่ๆ ขโมยค่ะอย่านะ อย่าบังอาจ ไปไปไปวิ่ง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 เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ช่วยเพื่อนหน่อยเร็วเพื่อนขิดเลยอีดอก นี่แน่มานี่เลยค่ะอุ้ยละเยอะคอเยอะคอแหละ คอเยอะ แต่เราไม่เยอะ <laughs> ยิงมันยิงมันฮาร์ลีควินจัดการมันตบมันเอากระบองฟาดมันเอาเลยแม่ อย่านะอย่านะใจอีจันดานมานี่ เอาวิ่งไปวิ่งไปโอ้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 ยไปกลับบ้านกันเถอะว่าล่ะเดี๋ยวกันเองเดี๋ยวกันเองเดี๋ยวกันเองอีนี่ก็งกเงินเก่ง อ๋อ อ๋อ กลัวกลัวกลัว จัดการเลยจันดานเนี่ยมันเหรอหลับได้ยังลูกอ๋ออ้าว อ๋อ มันขวางเราลงดินมันมองเราเป็นขยะจัดการมันขยะเปียก อีนะอีส้มหยุดจัดการมัน ไม่ได้ว่ะ ว้ายเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวกันบนก่อนเดี๋ยวบ้านแตก จัดการมัน อะไรอะโดนขวาง มานี่มาลูกสาวแม่ จัดการเลยหมุนติ้ว เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเคี้ยวไม่เห็นหรอโป๊ะแตก ไป ตีป้อม เอาบ้านเราคืนแทะป้อมมันเลย กอดเอาไว้เลยเฮ้เฮเหล เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไร้ความปาณีนะ หาใช่ไหม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบอกแล้วว่าไร้ความปาณีเดี๋ยวก่อนไอ้นี่ตัวนึงตัวนึงด้วงมาทำไมนี่แน่คอมาเลย <laughs> คอลิงเมโลดี้ เอ๊ะ ช่วยกูด้วย ไม่อยากตายไม่อยากตายไปแล้วไม่อยากตายหนูไม่อยากตายนะ ว้ายส้มหยุดไหมล่ะหยุดไหมล่ะหยุดไหมเอ่ยหยุดไหมเอ่ยโอเคหยุดแล้ว อีกข้างล่างมันจะกินป้อมแล้วว่า Calling Melody นะอย่านะ เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยเดี๋ยวเหอะ เอากระบองแล้วฟาดกูมีเคียวจ้ะ เอาบ้องแล้วฟาดกูเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดน ไป มานี่ ไม่ให้ออกไม่ให้ออกด้วย แปะ เดี๋ยวนาคีต้องเป็นของเรา อย่านะอย่านะกูลากนะกูกระชากหอยนะกระชากหอยนะบอกแล้วว่ากระชากอ้าวมันกระโดดออกได้แคลรี่ต้องดูแลตัวเองนะรู้เปล่านี่เป็นเมดสาวถือเคียว มานี่ อีกข้างหลังมันเข้ามันล้วงโดนล้วงกูโดนล้วงโอเค อ๋อไม่มี skill เลย ว้าวไม่ถึงโถ่ยมือลั่น เอามันมา มานี่อีสันดานจะไปไหนเอ่ย สับสับสับหมู สับหมูโอเค เมกาปะเมกาปะ เมกาปะเมกาหวานหวาน เป็นไงล่ะ มีนะมันจริง มังกรมาแล้วเอ้ยจะจบแล้วเหรอ ไม่ให้หลุดไม่จะจบแล้วเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่จบไม่จบแอบมองไม่เห็น ปิดหูปิดตา ปิดหูปิดตา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะมันเร็วเกินไปอ่ะไม่เอาอ่ะยังไม่ได้คลิปเลยไม่เอา ไม่เห็นไม่เล่น แก๊งหลุดแก๊งหลุด วิ่งหลุดหนูหลุด มึงมันรวมตัวไหนเราแกล้งหลุดอยู่เร็วแกล้งหลุดแกล้งหลุด ว้ากูแกล้งไม่ได้แล้วช่วยกูด้วยกูไม่มีใครกับกูได้วิ่งวิ่งสีแฮมทาโร่วิ่งวิ่งหมุนเตี้ยวอ่ะหลบซิกแซก อ่ะหยุดนะ หยุดนะอ่ะไปแล้ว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 อ่ะระวังขา ตัวละดับหนึ่งโนหนึ่งโนหนึ่ง โนหนึ่งเมืองไทยวันนี้โอ้คอลิงเมโลดี้ มานี่อีจันดานฟาดให้หมดฟาดให้หมด เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มันคือแผนที่วางมาแล้ว <laughs> เอางี้ก่อนเอาให้หมดหมดโหลต้องหมดโหล ไปไหนไปไหนไอ้หนักนะแอะผีหลอกวิญญาณหนอน มานี่เลยค่ะพอสอคอลิงเมโลดี้ค่ะฟาดฟาดฟาด ไปไหนคะวิ่งมารอสับสับแบบยั่วๆอ้าว <laughs> คิกซี่ตายไว้คิกซี่ตาย คิกซี่ตายว้ายคิกซี่ตาย ไปแล้ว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 สู้ๆนะเพื่อน เป็นกำลังใจมีนากลับแล้วนะลูก ไปเอาป้อมเอาป้อมเอามังกรเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวจัดการให้ไปมือมันฟิกไปเลยอ่ะอ้ายต้อมหยุดไปแล้ว สวยงามมากลูกสาวแม่มาให้หมดทั้งแผงนั่นแหละอ้ากูไปแล้วมาเนี่ย คอลิงเมโลดี้ก่อน อ่ะจุบไปดู ไม่เจ็บไม่เจ็บอย่านะกูสับนะสับได้สับนะ เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนไม่เจ็บ ไม่เจ็บมาดิมาดิ ไม่เจ็บ เจ็บอยู่ รอเล่นรอเล่นมันเจ็บเมื่อกี้ เฮ้ยเอ้ยอย่านะอย่านะหมุนติ้ว กันแม่ เอาแล้วไง หนีไปคิกซี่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 อันติ อันติวิ่งเลยคิดอก เอาใหม่เราต้องจบกันแล้วแหละเธออย่ามาโยนเกมติดพวกเพื่อนๆน่ะ มาแล้วมาแล้วอย่าเพิ่งตีกันเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้พร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะพร้อมนะเพื่อน พร้อมนะพร้อมนะ พร้อมปะพร้อมปะ พร้อมไหมล่ะ calling melody ไปเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออฟาดเอาดิมึงมีแค่บ้องอะไรก็ไม่รู้กูตามนะกูตามนะเอาดิไม่สนข้างหลังด้วยมึงไปไหนกูจะเอามึงนี่แหละอีจันดานเอ๊ะเอ๊ะไปไหนหยุดบอกให้หยุดจะหยุดไม่หยุดเอ๊ะไม่หยุดกับอีนี่นะกลัวอีนี่นะเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเพื่อนมาเร็วเราต้องจบแล้วแหละเดี๋ยวมันพีมาก่อนเลยค่ะ calling melody เมโลใจ ล้างด้วย เออ อีกครั้งคราวดิ ตีมันเลยโกเลมลูกแม่ เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้มาเร็วมาเร็วแทงให้ไปยิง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 เร็วยิงเร็ว ทำไมไม่ตายวะหยุดนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตาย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  ตายหมดแน่เลย ระวังตายหมดนะหนีไป อ้าวแล้วไง เข้าปะเข้าปะล่ะเข้าปะล่ะ เข้าปะล่ะ calling melody เมโลใจเข้าปะล่ะ ใครจะเข้าด้านหลังมาทำไมออกไปออกไปออกไปอ่ะออกไป พลิกไหมพลิกไหม ตายแน่ๆ ไปต้องสวนแล้ว คลิกตีแล้ว5 4 3 2 1ไปคลิกตีไปคลิกตีแล้วด่วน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 คลิปก่อนคลิปก่อน ulti ยก ulti ulti วิ่งหมุนหมุนเป็นเบเบดเออได้อยู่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 ตาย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 ไม่ตายได้ไงวะ ใครอีกใครอีกเร็วกาแฟนี่ตื่นกาแฟนี่ตื่นกาแฟนี่ตื่นตื่น เฮ้ยเราเล่นดีมากเลยนะเนี่ยเราที่2เลยนะเพื่อนเห็นปะล่ะเราที่2เลยแต่ว่าเราแบบทำกันดีมากแล้วนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นคาเฟนี่ไม่ว่าจะเป็น ล็อกซี่ เยน่า คิกซี่คนแบบเก่งเต็มที่แล้วเราเชื่อว่าทุกคนแบบทำเต็มที่แล้วอะเราก็ทำเต็มที่ เรารู้ว่าเป็นการแข่งขันมันเป็นการลงแรงทุกคนทำที่ทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ จะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะก้าวต่อไปได้ ทุกคนเห็นถึงศักยภาพของทุกคนคิกซี่ก็แบบปล่อยพลังได้แรงมาก คาเฟนี่ตัวแค่นั้นแต่ถือปืนได้ใหญ่ต้องมีความที่แข็งแรงมากๆล็อกซี่ต่อให้ไฟเผายังไงก็ไม่ร้อน เยน่าไม่รู้ไม่ค่อยเห็น แต่ว่านะทุกคน มันแพ้ก็แพ้ได้แหละแต่เราต้องอย่าแบบอย่าเศร้ากันนะเราต้อง move on นะคะ เพื่อนๆ เราต้อง move on แจนก็ทำเต็มที่แล้ว ทุกคนทำเต็มที่หมดเลย แต่ฝั่งนั้นเขาเก่งกันจริงๆเขามาเป็นทีมเขามาตี้5เขาคอเกมกัน เขาสามารถบอกให้ไปลุม mina ได้เขาสามารถบอกให้แบบไปรวม mina ก่อนได้ เขาสามารถวางแผนได้ทุกอย่าง <sighs> ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ